เธอเชื่อไหมว่าเขาเป็นคนหล่อแล้วอยู่ในวงการด้วย
ตัวย่อ
ไม่ได้
รู้แค่เรา ว้าย
เธอเชื่อไหมฉันไม่เคยเจอคนที่กลิ่นมาจากการขยับตัวทุกอริยบทเช่นหยิบช้อนตักเข้าปากน้ำตา
ฮึบเหรอ
มันไม่รู้จักส่วนไหนเธอแต่คือมันแบบ <laughs> มันอบอวนอะ
มีนอยอไหมครับไหนตอนนั้นอ่ะ
มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างปะปายเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าทุกคนอยากซี่เราแต่เราไปที่ญี่ปุ่น
โอ้ย
กี่คนทั้งหมดวันนั้น
5 5
โอ้ โอ้ โอ้
มันก็เลยมีความฉ่ำออกมาก็เลยฉ่ำจาก1เป็น5
อ๋อ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการดีลเดทนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะแขกรับเชิญ EP นี้เขาบอกว่าเป็นคู่เพื่อนซี้ที่สุดในบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ tiktoker ใดๆนักข่าวสาว travel สาว นักร้องสาวเป็นทุกอย่างเลยอันแนะนำตัวหน่อยจ้าสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่ะ
ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกลียดกันไหว้กันเองนะ
สวัสดีค่ะเบนซ์ขมคอนะคะอดีตนักร้องที่เรียกว่าเป็นโคโยตี้ด้วยตอนนี้ผันตัวเป็นนักข่าวสาวประจำ TikTok ค่ะ
กูระเบื่อจริง สวัสดีครับหลากฉีนะครับปัจจุบันก็ทำ content creator นี่แหละฮะอยู่มีเพจกับ TikTok เป็นหลักครับผม
ก็เป็นเพื่อนซี้กันเลย
ก็ไม่มากค่ะก็ระดับหนึ่ง
ไม่มาก เจอกันประปราย
ประปราย
เกลียดกันปะเดี๋ยวเอา
เอาไม่ เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ครับ
คือเอาจริงเคยเจอกันในตามแบบอีเวนต์ต่างๆตามแบบสถานที่เริงรมย์ต่างๆอยู่
ใช่ อ่า
ใช้คำว่าเริงรม
แล้ว ใช่
โคจรนิดนึง
ก็เป็นการมองไกลๆแล้วก็แบบ
มึงก็มาเหรออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ อะไรอย่างงี้
เจอมันมีคอมเมนต์ไหมครั้งแรกหรือว่าชอบเลย
ก็ตัวจริงก็ไม่ได้สวยเลยมากอะไรอย่างเงี้ยเรานึกในใจ
ไม่คือตอนแรกอะเจอเขาที่เพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนสนิทอีกกลุ่มนึงแล้วก็แบบพอแบบไม่ได้ปาร์ตี้ด้วยกันก็เลยรู้จักกันมากขึ้นบ่อยๆ
เรียกว่าเราแวกเดียวกันเราแก๊งหมีแก๊งหมี
ใช่ใช่ใช่มันจะมีแบบว่า
พี่เบนก็ชอบแก๊งหมีเหรอ
ใช่ค่ะทำไมคะดูประหลาดนะคะ
ไม่ใช่แบบว่ามันน้อยคนที่จะชอบแบบมีหมี
อุ้ยนางจอยนะ
ชอบประจอย
หรอ
นางจอยนางออกไปเตะแต่ทีคือแบบว่าจิกกัดไม่ไหวจิกผู้เวอร์
มาก ชอบ
เราอะชอบมีหมีนะชอบมีสองอย่างที่เอ็มชอบสเปคหมีกับหมา
อุ้ยเหรอ
<laughs> ส่วนใหญ่จะได้
หมา
โอเค
เพราะถ้าหมาเนี่ยจะชอบแบบทรง
ตัวบางๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอไทย
เป็น
อ๋อเห
บ้านอย่างเงี้ยเห
ไทย
รอ
รออ๋อ
บ้านเราจะเรียกว่าแบบไอหมานะไอเต้าหมา
อ๋อไอเต้าหมาอ๋อ
แต่หมีก็คือจะชอบเหมือนกันมีหมีอยากรู้ว่าไทป์ของหมีเนี่ยแฟนจะต้องเป็นหมีด้วยกันไหม
คือบางคนที่เขาแบบว่าไซส์หมีก็จริงแต่ก็ชอบแบบว่า lean ก็มีมันแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนไม่เกี่ยว
หมีชอบผอมผอมชอบหมีหมีชอบหมี่แล้วแต่
ใช
เนี่ยเบอร์หมีไปอีดอก
อ่ะฉี่ไป
เออ
พี่เบนซ์มีแฟนเป็นหมีไหม
ไม่
แต่คือชอบหมดเลยเราไม่มีไทย
เราอะไรนะ
เจอหมีก็แหละ
ใช่ไม่หมีก็ได้
อ่ะเราถามพี่ฉี
ครับ
สเปคพี่หมีเป็นสเปคพี่หมีเหี้ยอะไรวะ สเปคพี่ฉีเป็นหมีไหม
จริงๆอ่ะคือไม่ได้แบบไม่ได้ fix มากแต่ว่าขอแค่แบบมีน้ำมีนวลหน่อยมันก็ดูแบบว่าน่ากอดอะไรอย่างนี้
แต่พี่เบนซ์มีผัวแล้วก็คือจบ
จบ
มีได้อีกไหม
อะไรนะ เอาจริงผัวคนนี้คือห่วงมาก
จริงเหรอ
เออเราสวยมากด้วยล่ะ
เออนางสวยเนาะ
ขอบคุณเพื่อน
มึงคำว่าเราสวยเนอะเนี่ย
เราสวยเนาะ
มันมีสองแบบเนอะก็แบบอุ้ยสวยเนอะก็แบบสวยเนอะอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้ที่ทำคือ
เนอะ เออ สวยเนาะสวยเนาะ
เราเป็นคน entertain แบบใช้ energy entertain เพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นฝ่ายแบบ
อ่า
support เหมือนเคยเห็น feel แบบภูมิใจในตัวเมียไหมเวลาเมียเล่นตลกกับเพื่อนแล้วก็แบบ อะไรเงี้ย feel support feel ดูแล feel แบบตัวเล็ก
อย่างผัวเนี่ยผัวปัจจุบันเนี่ยนะผัวของหนูเนี่ยเวลาทำอะไรเงี้ยน่ารัก กินยังน่ารักเลยแบบเป็นเฮียอะไรเนี่ยยังถามกันนะ
ฉันแบบชอบให้ผู้ชายแบบ feel แบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ยังเขินผัวอยู่เลยอ่ะคบกันนานยัง
ไม่นาน
โปรโมชั่น
ไม่โปเช็คแล้วนัด
เชื่อสิ
ไม่
มึงบอกหลายรอบแล้ว กูบอกหลายรอบแล้ว
เชื่อสิเดี๋ยวสักพักหนึ่งแค่กินน้ำเขาก็รำคาญแล้ว
มันไม่โปเพราะว่าเรานัดกันบ่อยแล้วก่อนน่าจะเป็นแฟน
เช็คของ
เพิ่งทะเลาะกันมาล่าสุด
เอาทำไม
วานบอกรายการนี้เลยนะคะใครที่เคยเรียกว่าดิวดิฉันผ่านทางแอปพลิเคชัน
ไม่ว่าจะสีส้มสีเหลืองสีฟ้าสีอะไรก็ตาม
ทุกสีเหรอ
ร้อยวันพันปีไม่เคยโทรไลน์เข้ามาอยู่ก็โทรมาแล้วเราเป็นคนแบบเมื่อก่อนเราแบบโสดมานานมากก่อนหน้านี้เมมชื่อคนน่ะโดยไม่คิดว่าในอนาคตเราจะมีแฟนฉันเมมตัวย่อก่อนอันแรกนอยแล้วก็ตามด้วยชื่อแล้วจังหวัดแล้วก็ตามด้วยชื่อแล้วจังหวัด
เออ
แล้วแฟนเห็นชื่อปุ๊บแบบนอยนี่คนที่มึงนัดใช่ไหมอย่าแรงมากแล้วก็ไปไม่ถูกแล้วนอยมันย่อเลยดิวะนึกในใจแบบย่อเลยดิวะ
นายาไปจังหวัดนายาอะไรอย่างงี้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ไม่เป็นตัวเป็นตนแล้ว
ตัวแล้วรบกวนไม่ต้องทักมาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
แต่เดี๋ยวทักไปได้
เดี๋ยวเราจะทักไปเอง
อ๋อ พี่ฉีตอนนี้คือโสดสนิท
โสดมาก
โสดนานยังคะ
จริงๆเมื่อปลายปีที่แล้วประมาณเดือนสิงหา
คบกันนานไหมคะถึงโสด
เข้าปีที่7
ยังเศร้าอยู่ไหม
ไม่แล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่แล้วเพราะว่าโหเราก่อนหน้านี้ทำคลิปตลก
จริงเหรอ ทำคอนเทนต์เที่ยว
ก่อนหน้านี้ทำคลิปตลกมึงแล้วถ้าตัดสินใจออกจากงานประจำ
เพราะเลิกกับแฟน
ไม่เราคิดว่าเราจะมาแบบก้าวสู่การทำคอนเทนต์เต็มตัว
อ๋อ
ออกจากงานประจำปุ๊บตัดสินใจว่าเฮ้ยวางแผนกับเขานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยปลายปีจะมีอะไรเยอะแยะมากมายกิจกรรมทำร่วมกันไม่ถึง2อาทิตย์ เกิดเรื่องเลยก็อกหักแล้วเราก็ทำคลิปไม่ได้ตลกไม่ออกก็เลยต้องแบบว่าเดินทางฟื้นฟูได้เร็วไปเรื่อยๆไปหลายๆที่เงี้ย
มีนอยอไหมครับไหนตอนนั้นอ่ะ
มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างปะปายมันก็ไปมาหลายจังหวัด
เอ
ให้เล่าไปเล่า
อเศร้าไม่จริงเนาะเศร้าไม่จริงเนาะ
ยอมใจไง
อ๋อ
มันก็มีบ้างปื้
ฉันยังคิดถึงเธออยู่
แรงมาก
เออ
ไม่จริง
ไม่จริง คิดถึงจังเลย
หิวใจ
พีคสุดจังหวัดไหน
มีการโทรมาหาฉันด้วยตอนไปเที่ยวว่า
ว่า
เบนเวลามึงไปต่างจังหวัดอะ
เออ
มึงหาจากไหนหรอ
ตอนแรกคือไม่เคยเล่นแอปหาคู่
แล้ว นี่ตอบไปเลยว่าไหนบอกฮิวใจ
ไม่จริงๆคือตั้งแต่แรกเลย
รายการเราดูล็อกแรกนะ
เจตนามึงอะตั้งแต่ตอนโพสในเพจแล้วว่าจะไปเสม็ดวันที่7 เนี่ยได้ไหม
ไม่อยากรู้ว่าที่แบบตั้งใจในหัวเราเนี่ยตอนตื่นเช้ามาเนี่ยตั้งใจไปฮิวหรือตั้งใจไปโดนก่อนเอาอันดับแรกเนี่ย
ก็อยากจะเสร็จ มันก็มึงมันก็แห้งนึกออกป่ะก็โหลดมาเติมโกด้วย โหลดเติมเลยแต่ก็ไม่ได้มันจะไม่เป็นมันเป็นช่วงที่แบบ low season
มันไม่เกี่ยวกับที่โกแล้วแหละ
เหรอ
ที่มึงไม่ได้อะ
ที่หน้ากูแหละกูว่า
เกี่ยวกับอะไร อ่ะเข้าเรื่องดีลดีกว่าเพราะเมื่อกี้เรา
อุ้ยเข้าสคริปต์แล้ว
แล้วดีลเข้าสคริปต์แล้ว เราก็ไปเจอคนนู้นคนนี้มาเยอะดีลเดทครั้งไหนที่เรารู้สึกประทับใจมากๆ
เนื่องจากว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้แบบเล่นแอปอะไรเนาะเขาก็จะทักมาจากในเฟซเนี่ยแหละเฟซส่วนตัวก็เห็นว่าเราอะไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นจังหวัดที่เขาอยู่ใน moment ของการเที่ยวอะมันจะมีแบบว่าเขา
อะไรเงี้ยเหรอ
มันมี แบบบังเอิญถูกเนื้อต้องตัวกันแล้วก็มีความแบบขวยเขิน
แล้วใครฟู
เขาฟูมันไม่รู้แต่กลัวแน่นอนเขาฟูมันไม่รู้แต่กลัวแน่นอน
แล้วได้เที่ยวไหมได้เที่ยวไหม
เที่ยวเลยแล้วคือเขาก็แบบว่าเที่ยวจริงกูก็ลุ้นว่าเขาจะเข้าโรงแรมเมื่อไหร่กูไม่ไปพาไปสักทีสุดท้ายคือขากลับปุ๊บฝนตกหนักจะกลับโรงแรม
รถล้มโคมจบ
เอ้ย
ยอมช็อตฟิว ถนนลื่นไอ้เหี้ย
แวะโรงแรมเพราะว่ามันตกหนักมากก็คือเขาเรียกไงเป็นชั่วโมงอะรายชั่วโมง
ชั่วคราวชั่วคราว
ที่แบบว่าถูกๆใช่แล้วคือไม่มีแอร์เป็นแบบพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมันลูชอย่างงี้หรอ
เป็นแบบพัดลมถูกๆแล้วคือแบบอยู่ไปก่อนให้ฝนซามันก็ feel แบบถอดเสื้อผ้านอนใกล้ๆกันเฉยๆอะมีความแบบ
ใกล้ๆกัน
ใช่แล้วก็มีความแบบมือสะ
ดูว่าใครจะเริ่ม
กิด ใช่ใช่
เหมือนอ่านไทย Sex Story สมัยก่อนอะแล้วนั่งฟังมึงเล่าอย่างเงี้ยอ่ะต่อ
หนุ่มกลัดมันนอนถอดเสื้อ
เหมือนอ่านไทย Sex Story เธอเคยอ่านไหม
เราสัมผัสได้ว่าเขาอะเอาแบบริมฝีปากแบบมาโดนแก้มเรานิดนึงไม่เจอกันใหม่นะครับอะไรอย่างเงี้ย
แค่เนี้ย
นึกออกป่ะแค่นั้นเลย
ไม่ได้ด้วย
มันเดทไง มัน feel แบบว่าแบบ
รำคาญเนาะ เสียเวลา
เราโชว์ไปเลยของเรายังไงดีลเดทของเราเดทที่แบบรู้สึกว่าประทับใจ
เชื่อไหมตลอดการมีแฟนมาทั้งชีวิตอะมีแฟนมาแบบ70กว่าคนที่ผ่านมาเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
โหนี่คือไม่เชื่อหรอกอีดอกแบบโอ้โห
<laughs> ล้อ ปกติเราเป็นคนแบบเป็น feel ผู้นำอะไปนู่นไปนี่แบบ
เราต้องเป็นผู้นำ
แล้วเราเพิ่งรู้ว่าเราชอบคน take care เราไม่เคยได้รับการแบบว่าตักอาหารให้
feel ปากป้อน
เปิดประตูให้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วแบบว่าสมมติเราซื้อหยิบซื้อของช้อปปิ้งอยู่ในแบบห้างเงี้ยพอเดินไปจ่ายตังค์ผู้ชายหยิบ credit card แล้วเดี๋ยวผมจ่ายให้ครับเงี้ย ซึ่งเราไม่เคยได้รับอย่างนั้นเราก็
ซื้อก่อนออกไปเราจ่ายไปแล้ว
ไม่เรา กำลังจะจ่าย เรากำลังจะจ่ายแล้วแบบผู้ชายแบบเดี๋ยวพี่ออกให้เงี้ยแล้วเราก็แบบเราไม่เคยได้รับแบบเนี้ยเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆเราชอบคน take care
อ๋ออันนี้ประทับใจนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องทำทุกคู่ก็ได้แต่ว่ามันควรจะมี
เราก็เลยประทับใจ
moment แบบนี้บ้างมันจะได้จำ
คือเราไม่ได้ต้องการนะไม่ใช่ว่าเราจะแบบให้เขาเลี้ยงดูหรือว่าต้องแบบมาเปย์เราตลอดแต่คือพอมันได้รับหนึ่งครั้งโดยที่เรามันเกินความคาดหมายเราอะ
ปกติให้เขาตลอด
ปกติจ่าย
มึงมันเป็น moment แบบถ้าสมมติเราซื้อบิ๊กไบค์ให้ผู้ชายคันหนึ่ง800,000แต่อีกวันหนึ่งผู้ชายซื้อกะเพราให้เราอย่างเงี้ยแล้วแบบรัก
รักเลยรักเลย
มันเนี่ยเอาดีเป็นห่วงแต่วางใจไป800,000เข้ามาเลย
จริง
เศร้าไอ้เหี้ย
เราอะนึกว่าแบบเขารักเราผู้ชายแบบโง่มึงเสียมึงต้อง800,000ไม่ใช่แต่นี่คือเราไม่ได้เลี้ยงอะไรเขาด้วยเขาแบบเต็มใจทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจ
อันนี้ถือว่าเป็น moment น่ารักน่ารักนะเป็นสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงหรือบางทีมึงแบบเราร้อนมากเขาวิ่งไปซื้อน้ำมาขวดหนึ่งเราก็แบบแต่ง
จริง
อ่ะแล้วเดทครั้งไหนที่ fail ที่สุดอย่าได้เจออีกเลย
เอาก่อนไหม
อะไรนะ
เอาก่อนเลย
เอาก่อนเหรอ fail เหรอสำหรับเบนซ์คือแบบผู้ชายที่แบบยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอ่ะแบบไม่ยอมปรับ
อุ้ยทุกเทปเลยเนาะผู้ชายชอบเป็นแบบนี้เนาะ
เราอ่ะพร้อมปรับนะเวลาเรามีแฟนหรือเราไปเดทกับใครอะไรเงี้ยแบบสมมติแบบพี่ไม่กินอะไรพี่กินอะไรหรือพี่ไม่ชอบทำอะไรเราก็พยายามจะหาจุดกึ่งกลางที่เรากับเขาจะได้มีกิจกรรมหรือว่าได้ทำอะไรร่วมกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันต้องแบบ จูนกันตรงกลางอ่ะ
ก็ไปก็ไม่ต้องกินก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะยังไงพี่ฉี
ใช่
คือเนี่ยคือเคยเจอที่รู้สึกว่าแบบมันทำให้เรา หงุดหงิดหรือว่าแบบเฮ้ยมึงปัญหาของมึงมันเล็กน้อยมากเลยอย่างเงี้ยแต่ปัญหามึงเจอบ่อยมากเลยนะอย่างเช่นติดไวรัสคอมเมนต์บ่อยมากอ่ะ มึงเผลอไปคลิกอ่ะแล้วมึงก็ติดอ่ะแล้วมันก็
มา เดี๋ยวจะขยายความให้นางจะไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่าไปกดอีกที่แบบเพื่อนของคุณกำลังประสบภัยแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยมันไปกดอ่ะแล้วติดไวรัสอ่ะ
แล้วไปกดอย่างเงี้ย ไปกดแล้วก็ติดไวรัสคอมเมนต์แล้วก็ไปคอมเมนต์ตามเพจชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วมึงไปบ่อยมากแล้วก็มาบ่นให้ฟังคือปัญหามึงปัญหา นี่คือปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตมึงเราใช่ไหมนึกออกใช่ปะ แล้วกูต้องมาฟังอย่างเงี้ย
เหมือนเราโพสต์ว่าแบบเบนซ์มา ไทยรัฐอันนั้นก็อยากดูเบนซ์มาไทยรัฐกดคลิกที่นี่อะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นอ่ะมึงแล้วคือเนี่ยมานั่งบ่นจริงจังแบบพี่สีแบบพี่สีผมแบบเจออย่างนี้หรอ
เอาจริงปะ สารภาพนะกูเคยเชื่อ
มึงบ่นอย่างเงี้ยกูบ่อยมากบ่นแทบจะทุกวันแล้วคือพี่ผมเผลอไปกดโดนอีกแล้วคือชีวิตกูปัญหากูมันเยอะแล้วไงแล้วปัญหา
เขาเรียกว่าโง่ค่ะ
นึกออกปะ
ไม่ชอบ สติเขาเสลอไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ใช้คำว่าเสลอแล้วกัน
โอเค
ทีนี้มาถามถึงเรื่อง จะพูดว่าก็ไม่ได้เนอะรายการออน
ดีล
เซ็ก
เดี๋ยวเราพูดเขาไปประมาณ100
ดี
กว่ารอบแล้วในรายการเนี้ย
ขอเจอแบบนี้อีกได้ไหม
อ่ะ
สถานที่แบบที่ไม่ได้ตั้งใจก่อน
เขาไม่เคยตั้งใจอะไรเลยนะเอาจริงๆอีดักชีวิตขึ้นอยู่กับแบบกล้องวงจรปิดมากอ่ะ
มือไม่ มันถึงประทับใจไง
เออ
อันนี้คือเหตุการณ์เกิดที่ญี่ปุ่นเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าทุกคนอยากซี่เราแต่เราไปที่ญี่ปุ่นทุกคนอยากซี่เรา ที่สุด
จองตั๋วไปลูก
เขาวันหลังมึงจะพูดอย่างเงี้ยบอกกูก่อนเรื่องแบบนี้ให้คนอื่นเขาพูดว่าแบบฉี่ไปญี่ปุ่นคนอยากเยอะมากเงี้ย
ไม่ที่เขาพูดขึ้นมากูอยากให้เขาพูดว่านี่ก็มั่นใจนะว่าสิ่งที่เราไปอ่ะคือเป็นคนอาจจะไม่ค่อยได้ไปแน่นอน ไปแล้วครับนี่ก็มั่นใจนะว่าใครๆก็อยากนี่กว่า
ทุกคนแสดงออก
ทุกคนแสดงออก
แสดงออก
อยากเยอะจังเลยครับ
ไม่
ไม่แต่พี่ฉีเดินอย่างนี้นะ
เขาเลยสนใจ
สนใจเขาต้องสนใจอยู่แล้วถ้าเราจะ
สะดุดตา
work ไปเลย
ไม่รู้ว่าของแปลกหรืออะไรของเขาหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่า
มึงสวย
สวยจริง
อ่ะ
กูรู้แล้วทำไมคบกันอยู่สองคน
มันเป็นจุดกำเนิดที่บอกว่าตั้งใจจะไปเที่ยว8 วันอะได้เที่ยวแค่3 วันเพราะคนนี้เลย
อย่างเดียวเลยเหรอ
เราก็ไปคนเดียวก็จะนั่งแถวๆตรงโต๊ะตรงบาร์ที่ใกล้ๆกับที่เขาต้องชงเครื่องดื่มอะไรนี่แหละมันมีโอกาสได้คุยกันบ่อยเพราะว่าเราไม่รู้จะคุยกับใครไงก็จะคุยกับเขาอะไรเงี้ยเขาจะเดินมาทักทายไปไปมาๆเนี้ยเริ่มแบบคุยเรื่องส่วนตัวแล้วเริ่มถามเรื่องแบบ position
อ่า
พอยิงถามเรื่อง position ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่า
มาเป็นเกม
เข้าแล้ว
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เสรีเรื่องเพศมากที่สุด
จริงเหรอ
เคยไปอินเดียยัง
จริงปะ
โอ้ย
เดี๋ยวหนูบินกลับมาแน่แม่
เราก็รอจนกว่าเขาปิดร้านเก็บลงเก็บร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายคือเขาก็ชวนไปกลัวเรากลับลำบากอย่างเงี้ยตัดสินใจพาไปซาวน่าแถวนั้น
ไอ้
แล้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเนื่องจากว่าเหมือนแบบมันรอมาทั้งคืนแล้วนางก็พานัวนัวนัวเข้าไปในห้องมืดๆใช่ป่ะผ่านไปไม่สักพักหนึ่งมีคนอื่นเข้ามาแบบมาแตะๆอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีไหมวะหรืออะไรวะคงเห็นว่าถ้าแตะแล้วคุณไม่ขัดขืนอะนั่นหมายถึงว่าโอเค
ก็ได้
ถ้าเราแบบไม่
ใช่ถ้าเราแบบว่าปัดปกใช่ใช่คือแต่ตอนนั้นคือเรามัวแต่นัวไง
อย่านะเนี่ยเหรอ แล้วมึงมั่นใจได้ไงว่าคนที่นัวมึงอยู่คือคนที่ดิวมาจากร้าน
จบเปิดมาเป็นป้าแม่บ้านกำลัง
มึง
เออ
กูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น
โอเค
อีกคนที่มาแตะก็เริ่มนัวเข้ามาด้วยไม่ได้มีแค่คนเดียวมึงมีมาอีกคนหนึ่งเริ่มมาจากที่แตะแตะที่ขาแต่ปุ๊บมึง ดูดนิ้วตีน
โอ้ย
กี่คนทั้งหมดวันนั้น
ห้าห้า
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย เธอทำชื่อเสียงกับประเทศไทยมาก เธอคือตัวแทนแห่งประเทศไทย
เข้าห้าด้วยอัตโนมัติ top vote เหรอ
แฟนต้ายุวทูต
ห้า แล้วมันก็เลยมีความฉ่ำออกมาก็เลยฉ่ำจาก1เป็น5
อ๋อ อ่า
แล้วคนนี้เขาโกรธไหมคนที่ไปกับเรา
ไม่โกรธเขาก็จอย
อ่า
เขาก็รู้สึกว่าแบบมันก็ม่วน
คือเราขึ้น top vote ได้เลยนะเขาอาจจะเป็นคนแรกเรื่องเซ็กที่ประสบความสำเร็จที่สุดในรายการเรานะ
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ฟังเรื่องฉันเลย
อินเดีย
อินเดียผู้ชายเอากับผู้ชายไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นเรื่องที่ทำได้โดยเป็นปกติด้วยถ้าใครเคยไปอินเดียคนไทยคือดารานะทุกคนคือดาราจะมีคนอินเดียมาขอถ่ายรูปมีคนอินเดียมาแบบ friendly ด้วยและผู้ชายกับผู้ชายเวลาเขามองตากันเราจะแยกไม่ออกเป็นประเทศที่เราแบบผู้ชายดูกับเราทุกคนอะ
เบะไหมมีเบะปากไหม
ตาเป็นไม่ ตาเป็นประกายแล้วแบบชื่นชมในสรีระในหน้าตาในอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอย่างนี้กันทุกคนแล้วคือเราจะแยกไม่ออกว่าเขามอง friendly หรือเขามองอยากจะ
ต้องการ
หรอ
อินเดียคือเลิศเนาะ
อินเดียคือเลิศ
แล้วอะไรที่ได้ข่าวว่าเขา insert มาเรื่องกลิ่นใครเป็นคนเคยเจอ
ทั้งคู่
จริงเหรอ smell ที่สุดส่วนไหนที่เคยเจอ
โอ้โหมึงดิวมานานมากดิวจนแบบว่าจนแบบเหมือนคิดว่าคือไม่ได้แล้วแหละ สุดท้ายคือได้เจอกันนัดเจอในที่สุดมาถึงปุ๊บโอ้โห feel แบบว่าเรา position เดียวกันทั้งคู่มันก็เลยโอเคไม่เป็นไรภายนอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็นวลเนียไปเลยตั้งแต่ด้านบนคือโอ้โหหอมละมุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยลงไปปุ๊บมึง ทำไมมันแบบไม่ได้แล้วมันเริ่มมีแบบว่าความตีด้าความแบบมันอึบขึ้นมานิดนึงเขาอาจจะเดินเยอะมาแหละทั้งวันวันเนี้ย
เดินไปไหนอีดอก
แบบ มัน <laughs> จังหวะที่แบบปลดกางเกงเนาะ ดึงลงมาปุ๊บมันก็จะตึ้งขึ้นมาใช่ไหม ปึ้งก็ ปึ้งก็อย่างนี้เลย
กลิ่นมันตีขึ้นมาเลยเหรอ
แล้วก็ทำยังไงอ่ะ
เขาอาจจะไม่ทันสังเกตเพราะเขาอย่างนี้อยู่เขาอย่างนี้กลิ่นไม่เท่าไหร่มึงพอแบบว่ามันก็มีจังหวะ
อ่า อย่าบอกนะว่ามีขี้มูก
หิมะเหรอ จริงเหรอ
เอลซ่า มึงกูจะมาเป็นเอลซ่าตอนนี้ไม่ได้
ขี้ยางลบเหรอ
โอ้ยมัน
ขี้ยางลบเหรอ
ไอซิ่งบิงซู
มันก็หยุดไม่ได้แต่ว่า
หยุดได้
ไม่
ได้ เป็นกูหยุด
ไม่แบบอย่าเพิ่งกูร้อยก็คิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยเอาไงดีจะเอามือถูออก
ก็เลยหยิบมาดม
ไม่ได้คือจะเอามือถูออกถูแบบแล้วก็ลองขึ้นไปปุ๊บถ่ายตัวขึ้นไปก่อนถ่ายหน้าขึ้นไปก่อนตรงแถวๆพุงเขาก่อนไซๆไปปุ๊บ
อ๋อ
สะดือ
สะดือ
เหม็นอีกอะ
มีกองหนึ่งที่สะดือเป็นแบบสีขาว
เฮ้ยเขาอาบน้ำยังไงอ่ะอีดอกแล้วบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
กู เลยแบบ สงสัยวันนี้เราแบบเหนื่อยแล้วแบบเรานวลเนียกันแบบเบาๆพอเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
อืม
เรายังไง
ของเราเหรอของเราไม่ยังไม่ไปถึงขั้นนี้
อ่า
ของเราไปเดทผู้ชายเวลาเดทมันจะไม่นั่งตรงข้ามนึกออกไหม
อ่า
มันจะมานั่งติดเรา
จริงเหรอ
จริงเหรอ
แล้วเธอ
นี่ไม่เคยนั่งข้างๆกับใครเลยรู้สึกเขินอ่ะ
จริงเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงไม่เคยเลย
นี่ฝั่งตรงข้ามตลอดนะ
เดทกับผู้ชายเนี่ยนะ
เด็กกับใคร
ไม่
ก็คือนั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ตาม
ตลอด
เคยไหมมีใครเคยไหม เคยปะ
นั่งข้างได้แค่ตอนดูหนังอะแม่
จริง
ถ้าน้าดูหนังนั่งตรงข้ามตลกอีดอก
จะได้แบบว่าคนละโซนอย่างเงี้ยเหรอ
เธอเชื่อไหมว่าเขาเป็นคนหล่อแล้วอยู่ในวงการด้วย
ตัวย่อ
ไม่ได้
รู้แค่เรา
เดี๋ยว ไม่ได้
วาย
อุ้ย
อุ้ย
หล่อมาก
เธอเชื่อไหมฉันไม่เคยเจอคนที่กลิ่นมาจากการขยับตัวทุกอริยบทเช่นหยิบช้อนตักเข้าปากหยิบน้ำเปล่าตักน้ำเปล่า
พึบเหรอ
มันไม่รู้จักส่วนไหนเธอแต่คือมันแบบ <laughs> มันอบอวนอ่ะมันคือแบบ กูไปอินเดียมาอยู่ในดงคนอินเดียเป็นพันคนยังไม่เหม็นเท่านี้
จริงเหรอ
ขยันขยับตัวเหลือเกินแบบ ขยันมากแล้วก็แบบเดี๋ยวหยิบน้ำเดี๋ยวตักนี่เดี๋ยวก็นอนครับอะไรอย่างเงี้ยขยันมากขยันขยับตัวมากก็คือเบาได้
อ่า จริงเหรอ ให้ฝากถึงน้องๆที่แบบอยากจะทำคลิปอยากจะมีตัวตนแบบพี่ทั้งสองคนบ้างดีกว่าว่าให้เริ่มจากอะไรแล้วให้คิดถึงอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่ตัวเองชอบก่อนเพราะว่าถ้าเราชอบแล้วอะเราจะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยในการทำในระยะยาวหาแนวทางในการนำเสนอที่เป็นตัวเราแนะนำแบบนี้เพราะว่า
อะไรที่เป็นตัวเรามันจะไม่เหนื่อยเสมอ
ใช่
หาตัวเองให้เจอเนาะเอาแบบนั้นดีกว่าอ่ะพี่เบนซ์ยังไงทำไมได้ถึงมาเป็นนักข่าว
ใช่ ดีกว่า
เพื่อนชอบมาถามว่าเบนซ์มึงรู้ข่าวนี้หรือยังรู้เรื่อง
เรื่องนี้เป็นไ
ไม่
เรื่องนี้เป็นไงแล้วก็เล่าให้เพื่อน
ง
พื้นฐานนางแหละ
ฟัง เราชอบเล่าชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
อุ้ยแรงมาก แรงมากแล้วเราก็เล่าให้เพื่อนฟังซึ่งแบบก็ไปจากการไปอ่านจากหลายๆที่หลายๆสำนักข่าวแล้วเอามารวมเป็นภาษาของเราเองแล้วเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกมันเข้าใจง่ายก็ได้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เราลองคิดดูว่าถ้าสมมติแบบเราเจอคลิปตัวเองเราจะหยุดดูคลิปตัวเองไหมถ้ามันเรายังเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาใส่ในคลิปเราที่มันแบบน่าสนใจอ่ะ
อ่า หาตัวตนตัวเองให้เจอแล้วมันก็จะพาเราไปในที่ที่เราต้องการจะไปไม่ใช่แบบถ่าย เพดานแล้วแบบตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉัน
เดี๋ยวแต่อีกคลิปพวกเนี้ยขึ้น
อันนี้ไม่ได้
feed สุดนะ
แล้วขึ้นฟีสุดๆเลย
บางทีก็ท้อนะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ EP ต่อไปจะเป็นใครนะคะรอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
ที่ว่า creator อาจจะประสบปัญหานี้เหมือนกันแบบว่าเน็ตไอดอลต่างๆอ่ะยังไงก็ตามถ้าเจอพวกเราในแอปพลิเคชันนัดอะไรต่างๆ
ค่ะ จ้า
อย่ากด
โอ้โห
report กูคือตัวจริงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่แล้วจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งทักว่าแบบ
ชอบผลงาน
เออเพิ่งดูข่าวเมื่อเช้าเลยครับเราเสียกำลังใจเพราะว่ามึงไม่น่าเชื่อกูแล้วแหละนึกออกไหม
ใช่
อีตอนย้อนรู้จักอีตอนย้อนไหม
เออ
เออรู้จัก
อีตอนย้อนกับผู้ชายบอกว่าดูอยู่นะครับที่ดีแคลบนางงาม
อ่า
คือที่เล่นเนี่ย่คือ
ใช ใช่
ไม่ต้องการคำชมหรือลูกค้า
ใช่งดคุยเรื่องงานคุยแต่เรื่อง
<laughs>
เออ